สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะมาในคลิปนี้เป็นคลิปประชาสัมพันธ์ล้วนๆเลยค่ะมีข่าวดีจะมาบอกพี่น้องนะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นพิเศษนะคะในการเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะโทษนะคะ ในการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอมาบอกมากล่าวนะคะโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีสำหรับแฟนคลับและก็ FC ในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์เท่านั้นนะคะ ฟังให้ดีนะคะป้าหมอมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะมีส่วนลดนะคะให้กับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะที่จะเรียนดูดวงนะคะ พยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะเพื่อที่จะเป็นอาชีพเสริมเพื่อที่จะเป็นอาชีพหลักและมองเห็นและรักในศาสตร์ของไพ่ยิปซีแล้วก็รวมถึงเพื่อที่จะเป็นการชี้แนวทางนะคะให้กับตัวเราและกับผู้คนนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะเนาะ จะมีนะคะ2นะคะ2แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจแรกนั้นนะคะก็กำลังจัดอยู่ก็คือเรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะในจำนวน 18 ชั่วโมงเรียนตัวต่อตัวนะคะด้วยวิดีโอคอลนะคะในค่าลงทะเบียนจาก 3,999 ก็ลดเหลือ 1,999 เท่านั้นนะคะอันนี้กำลังจัดอยู่และก็มีลูกค้านะคะหรือมีนักเรียนเรียนอยู่นะคะณขณะนี้นะกับแพ็กเกจที่2นะคะพี่น้องขานะอันนี้สำหรับนะ พี่น้องที่นะคะงบประมาณจำกัดก็คือในแพ็กเกจในราคา 999 เท่านั้นนะคะพี่น้องขานะการเรียนไม่ได้แตกต่างแต่ป้าหมอไม่มีแถมนะคะในชุดไพ่ให้นะคะเพราะฉะนั้นและเรียนเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มละไม่เกิน5ท่านนะคะเรียนวิดีโอเหมือนกันไม่ได้เรียนตัวต่อตัวเหมือนแพ็กเกจแรกนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะเห็นโอกาสนะคะ มีงบประมาณนะคะลงทะเบียนได้เลยนะคะป้าหมอจะใส่รายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนะคะกดดูที่ใต้คลิปนะคะพี่น้องค่ะเนาะจะมีรายละเอียดนะคะของคอร์สอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะและก็ มีวันเวลากลุ่มที่เรียนอยู่3กลุ่มด้วยกันพี่น้องไปอ่านรายละเอียดได้เลยหรือทักมาถาม รายละเอียดส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับคอร์สออนไลน์เรียนดูดวงง่ายๆตามสไตล์ป้าหมอนะคะพี่น้องค่ะเนาะและก็ป้าหมออยากจะให้พี่น้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองเมื่อมีโอกาสเข้ามาแล้วหมดเขตสิ้นเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะนอกนั้นหลังจากนั้นก็จะปรับราคานะคะของคอร์สออนไลน์เป็นปกติแล้วนะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นแล้วพี่น้องท่านไหนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ช่วยแชร์และบอกต่อด้วยนะคะป้าหมอตั้งใจที่จะสอนให้นะคะถ่ายทอดให้อย่างเต็มที่ค่ะและก็ทุกคอร์สทุกแพ็กเกจนะคะที่นำเสนอนั้น เรียนจบนะคะสามารถประกอบอาชีพได้และไม่ทิ้งใครเอาไว้ด้านหลังข้างหลังแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนออนไลน์นะคะพี่น้องนะสวัสดีค่ะ